ทักทายสวัสดีกันค่ะ วันนี้ก็ได้เวลามาทำงานอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นคลิปที่เบนจะเล่าให้ฟังก็คือเป็นคลิปของเมื่อวันศุกร์นะคะ ทุกคน เช้านี้ก็ก่อนจะไปลุยงานก็ทำการเปลี่ยนไดชาร์จให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนไดชาร์จนี่กันก็มันก็มีไฟแจ้งเตือนเราที่หน้าจอหน้าปัดหน้ารถนะคะ ก็คือเป็นรูปแบตนะคะ ทุกคนก็เกิดจากสาเหตุไดชาร์จเรานี่แหละค่ะทุกคน มันเสียมันพังมันไหม้นะคะ ก็เลยไปจัดมาเลยอันใหม่ ห้าพัน บาทนะคะ เบากระเป๋าตั้งแต่เช้าเลยค่ะทุกคน ก็สาเหตุของไฟลงกาวก็มาจากตัวไดชาร์จตัวนี้แหละนะคะ ก็หายเลยจากอาการที่เคยเป็นอยู่ก็คือไฟลงกาวก็คือหายเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ช่วงบ่ายเบนก็จะมาทำการขึ้นงานนะคะละงานสำหรับชุดนี้ที่ใส่นะคะ เป็นงานเที่ยวแรกนะคะ ทุกคนก็มาถึงที่ลงของแล้วเบนก็จะทำการปลดสายรัดนะคะปลดสายรัดให้เรียบร้อยนี่แหละก็คือบรรยากาศการทำงานนะคะ วันนี้ก็ใส่ของเป็นงานที่ใช้โฟล์คลิฟต์ตักขึ้นอีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็เป็นงานที่จะว่าเหนื่อยก็เหนื่อยจะว่าไม่สบาย จะว่าสบายก็เหมือนจะสบาย <laughs> บอกไม่ถูกนะคะ รีบเร่ง ถ้าเกิดว่าเป็นงานที่รีบเร่งแบบโฟล์คลิฟต์รีบตักขึ้นตักลงอันเนี้ยเราก็จะเหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยจนแบบว่าอยากจะดึงเกมกันเลยทีเดียวนะคะ ก็หลังจากที่เราเก็บตัวแยกหรือว่าสายรัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเบนก็จะไปขึ้นงานต่ออีกเที่ยวนึงนะคะหน้างานก็ค่อนข้างที่จะแดดร้อนมากๆนะคะ ก็ทำงานกลางแจ้งอะเนาะ อยู่มีทั้งฝุ่นนะคะ มีทั้งแดดที่ร้อนสุดๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีโฟล์คลิฟต์นะคะ โฟล์คลิฟต์เขาก็จะทำการตักชิ้นงานลงนะคะ ส่วนงานชิ้นงานตัวนี้ก็จะตักลงเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดรถแล้วก็ไปขึ้นงานอีกรอบนึงนะคะ วันนี้ก็ได้อยู่ประมาณสักสามเที่ยวค่ะทุกคน ก็สำหรับรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่สามแล้วนะคุณ รอบนี้จะเป็นรอบที่สามนะคะ ก็คือใส่งานมาสามพเลทนะคะ สามพเลทก็จัดไปค่ะ สามสี่พเลทนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ในระหว่างที่เรารอโฟล์คลิฟต์นะคะ โฟล์คลิฟต์เขาก็รอเราเก็บสายรัดก่อนนะคะ เขาถึงจะสตาร์ทเครื่องแล้วก็มารอเรานะคะ พอใกล้แต่เวลาเก็บสายรัดทุกทีนะทุกคน เก็บได้สักสองสายนะคะ ปลดได้สักสองสายปุ๊บ โฟล์คลิฟต์จะต้องขี่รถมารอเราแล้วมันก็เป็นแรงกดดันทำให้เราแบบว่าเฮ้ยต้องรีบแล้ว อย่าพอแกเสร็จนะคะทุกคน โฟล์คลิฟต์แกก็มาพอดีเลย เป็นอย่างเงี้ยทุกรอบนะคะ จะบอกว่าทีมงานโฟล์คลิฟต์ขยันมาก เขาทำงานตรงเวลามากเลยนะคะ ทุกคนทำงานเจ็ดโมงคือเจ็ดโมงคือถ้าเป็นการตักโฟล์คลิฟต์เนี่ยเขาจะเป๊ะของเขามาก เพราะว่าโฟล์คลิฟต์มันจะมีแค่ไม่กี่คันอยู่ที่หน้างานนะคะ ก็เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะต้องแบบว่าทำเวลาสักหน่อยนะคะ ตัวเราก็จะไม่รีรอแล้วค่ะ ก็จะเก็บสายไหนปุ๊บเขาก็จะตักทันที เก็บสายไหนปั๊บเขาก็เก็บทันที เขาก็จะตักงานของเขาทันทีนะคะ ทุกคน โอ้ยพูดยังไงก็ไม่รู้ลิ้นรัวเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ทำงานกันอยู่นะคะ ก็เบื้องต้นก็ขอทุกคนนะคะ มีความสุขกับการทำงานค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ตอบคอมเมนต์ตอบคำถามมานะคะ บางคนก็อย่าเพิ่งดราม่านะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งอาชีพที่เบ้นชอบเหมือนกันนะคะ ถ้าเบ้นไม่ชอบเบ้นก็คงจะไม่มาทำอาชีพขับรถนะคะ ถามว่าทำอาชีพแบบนี้มานานหรือยังก็ขับรถมาเป็นสิบปีแล้วนะทุกคน ประสบการณ์นะถามว่าเยอะไหมก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ยังจะต้องฝึกไปอีกเยอะ แต่ก็มาในทางสายบรรทุกแบบนี้ละค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ